จะลดความเหลื่อมล้ำยังไงต้องทำหลายอย่าง แต่หนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้อย่างอื่นเลย ก็คือเรื่องนี้ เรื่องกระจายอำนาจ เรื่องการปลดปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์ของท้องถิ่น ทำไมต่างจังหวัดไม่มีงานทำ นอกจากภาคการเกษตรกับรับราชการแล้วเนี่ยแทบไม่มีงานเลยนะ ถูกไหม ถูกไหม งานในต่างจังหวัดผมจะบอกให้ เอกชนในต่างจังหวัดมีอะไรบ้าง โชว์รูมรถยนต์ ขายปุ๋ย ขายเครื่องมือเกษตร ขายทอง ขายวัสดุก่อสร้าง เนี่ยงานในต่างจังหวัดทุกจังหวัดทุกอำเภอก็มีประมาณนี้ ที่เป็นบริษัทท้องถิ่นที่พอจะมีการจ้างงานหน่อย ก็จะอยู่ในแวดวงเนี้ยแต่คุณหางานไม่ได้เลย ไม่มีงานเลย คุณไปญี่ปุ่นดูดิ โตโยต้าตั้งอยู่ที่ไหน โตโยต้าไม่ได้ตั้งอยู่โตเกียวนะ โตโยต้าตั้งอยู่นางโกย่า Microsoft ไม่ได้ตั้งอยู่วอชิงตันดีซี Microsoft ตั้งอยู่ ซีแอตเทิลทำไมมันเกิดบริษัทแบบนี้ใน ในจังหวัดได้ เอางี้ดีกว่า คุณนึกบริษัทระดับประเทศออกสักบริษัทไหม ที่ไม่ได้มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพอะ โอกาสอยู่ที่ไหนในประเทศไทย โอกาสอยู่ที่กรุงเทพ คุณเติบโตที่จังหวัดไหนไม่รู้แหละ คุณจะเติบโตที่แพร่ คุณจะเติบโตที่แม่ฮ่องสอน คุณจะเติบโตที่สารคาม คุณจะเติบโตที่ที่ระนอง ท้ายที่สุดถ้าคุณอยาก หาโอกาสในชีวิตคุณมาที่ไหน คุณมาที่นี่ ทำไมต่างจังหวัดของเรามันมีบริษัทใหญ่เกิดขึ้นไม่ได้ ทำไมมันเกิดการจ้างงานในต่างจังหวัดไม่ได้ คำตอบก็มาเรื่องนี้แหละ อำนาจและงบประมาณ เพราะมันไม่มีอำนาจและงบประมาณในการผลักดันเศรษฐกิจของมันเอง ดังนั้นสำหรับผมคำถามว่าจะลดความเหลื่อมล้ำยังไง ต้องทำหลายอย่าง แต่หนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้อย่างอื่นเลย ก็คือเรื่องนี้ เรื่องกระจายอำนาจ เรื่องการปลดปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์ของท้องถิ่น